มาดูกันนะคะว่าทำไมม่าน Timo ดีกว่าม่านอื่นๆค่ะ เราจะมีให้เลือกหลายไซส์มากเลยนะคะ ตามขนาดของประตูของลูกค้าเลยค่ะ ขนาดที่ลูกค้าจะวัดกับประตูนะคะ ให้เหมาะสมกับม่าน ก็ตามรูปเลยค่ะ ติ้ง เรามา unbox กันเลยค่ะ อันนี้ไซส์ เก้าสิบคูณสองร้อยสิบ นะคะ ตัวม่านนะคะจะเป็นไฟเบอร์กลาสอย่างดีเลยค่ะ ป้องกันการขีดขูดได้ดีมากเลยนะคะ ส่วนตัวแม่เหล็กนะคะ จะเป็นแม่เหล็กแท่งใหญ่และยาวมากเลยค่ะ ยาวตลอดแนวเลยค่ะ ทำให้การปิดเปิดง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ปิดสนิทสุดๆไปเลยค่ะ มีตีนตุ๊กแกนะคะ อันนี้ที่ให้มาเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็หมุดนะคะ หมุดอันนี้เนี่ยจะเอาไว้ตอกกับตัววงกบนะคะ ทำให้การติดของม่านแล้วก็ประตูแน่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการปิดของม่านกันนะคะ
วิธีการติดตั้งครับก็ง่ายๆนะครับ แค่เราติดเทปตีนตุ๊กแกลงไปแบบนี้ก็ไล่ลงมา โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยนะครับ อ่าพอเราติดด้านบนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาติดอ่าตรงด้านข้างกันต่อนะครับ ค่อยๆลอกออกมา ง่ายๆเลยนะครับ อ่าเปิดปิดสนิทง่ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อย่าลืมติดตามเพจ Facebook B-Home และ ไลน์ แอท B-Home เพื่อติดตามสินค้าใหม่ๆและโปรโมชั่นดีๆได้เลยนะคะ